ในการพัฒนาและส่งเสริมการผลิตทั้ง 3 จังหวัดนะครับ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดราชบุรีเรียนรู้ทั้งด้านเทคโนโลยี ด้านการตลาดได้เรียนรู้ถึงกระบวนการการผลิตสินค้าเกษตร แล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรม
18 เพื่อพัฒนาสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพมาตรฐานสากล และให้
ซึ่งเป็นของดีของอุทยานผักพื้นบ้านเพื่อการยังชีพเฉลิมพระเกียรติบึงฉวากค่ะ สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี และผู้แทนจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี
เสวนาไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวยังมีฐานเรียนรู้อีก
ดื่มน้ำขนมที่ได้รับมานะคะได้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกสัก
ไกลนะครับเห็น เมื่อตอนที่ ท่านเดินทางมาถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าราชบุรีนะครับท่านเดินเยี่ยมชมแล้วปฏิบัติราชการที่ตำบลบ้านเก่านะครับพริกกะเหรี่ยงก็มีนะพริกก็เป็นพริกธรรมดาพริกกะเหรี่ยงนะครับก็มีนะครับตะไคร้มะกรูดตักใบ
ว่าเราทำได้ นะไม่ใช่ว่าเห็นช้างขี้แล้วเราขี้ตามช้างเนี่ย เนาะเรา
นะครับ วันนี้เรามาเจอตลาดแล้วนะครับ ก็คือผมนะฮะนิพนธ์ดิกจันทร์นะครับผู้จัดการส่งเสริมการเกษตรของบริษัท Global Food นะครับ และผมก็จะมีน้องส่งเสริมการเกษตรอีก2ท่าน แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณโยธินทิพย์แดงนะครับ สามคำเนี่ยจำไว้เลยนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย 70% ของ Global Food คือพริกแกง
ดังนั้นเราจะใส่1ต่อ1ต่อ1นะคะ แต่ว่าจะละลายช้านิดหน่อยแบบนี้ไม่ขึ้นเกล็ด แต่ว่าต้องทิ้งไว้1คืนถึง2วัน ถึงจะอยู่นอนดมเป็นไงคะ แสบหน้าเข้าตาถูกไหมคะ วันนี้ดูหงไทยได้แก้ปัญหานี้แล้วด้วยการเย็บสมุนไพรไว้ข้างใน ใช่ แต่ของเราของแห้งนะคะ สมุนไพรที่เราตำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไป